โอ้ย ไปไปสลาน <laughs> เข้าห้องพนะนี่เฮา พวกนี้ฝนอากาเพื่อนๆ แต่ว่าหากสั้นอยู่เนาะเบิ่งเนาะ โอ้ย ไปไปสลาน <laughs> ตอกละเมื่อแม่นบ่
แม่นตอกคนละ
เอาบ่ไปตาเทิงบ่
ไปไปไปรถ
ไปไปไปเฮาไปก่อน
เขาเอาปัด
มาหากินไก่ทินเพื่อนเพื่อนๆเด้อผลมาลกกะ โอ้ย ไปไปสลาน <laughs> บ้านเมืองเลยโอ้ย มาไกลเถอะเด้อมื้อนี้ค่อยมาไกลเอาน้ำคือหลายแท้สบาดนี่ลิด
ปิดจาน
ฮะ แต่ว่าตานี่จะเป็นอะไรฮะนี่ ก็เจ้าเลี้ยงปุ๋ยหลาย
แม่น
จักแล้ว อัน ยี่นี่พานย่างกับย่างน้ำนานี่นี่แหละ เข้าห้องพนะนี่เฮา พวกนี้ฝนอากาเพื่อนๆ แต่ว่าหากสั้นอยู่เนาะเบิ่งเนาะ พวกนี้เพื่อนๆเอ้ยคุณยายไรมาโลกาต่างถิ่นเด้อบัดนี้ เอาแบ่งกะต่อกันละได้เพื่อนๆแบ่งต่อกันละค่ะแบ่งต่อกันเบิดอุ้ย
เอาเบิ่ง
บ่ลื่นกันดอก วันลื่นกันดอกเท่านี้ยัง ส่งงานอยู่ เอาลงอันนั้นมันซื่อๆเนาะ ไปยังชุดหมายอยากมาห่มเด้เขาเจ้าถุงมือก็วางเป็นดำๆแต่เฮ้ย
เออง่ายง่ายง่าย
ฮะ ง่ายไปห่มก่อนนะเห็นห่มน้ำเพลินผม ไปอัดคลิปไปก่อนเอาคลิปก่อนเด้อ มาไกลทินไกลสถาน ยายลิศอายุเท่าไหร่
70
สู้ๆมึงเนี่ยเพื่อนๆเอ้ยคุณยายไรมาโลกาต่างถิ่นเด้อบัดนี้ เอาแบ่งกะต่อกันละได้เพื่อนๆแบ่งต่อกันละค่ะแบ่งต่อกันเบิดบ้านเมืองเลยโอ้ย
เอาเบิ่ง
มาไกลเถอะเด้อมื้อนี้ค่อยมาไกลเอาน้ำคือหลายแท้สบาดนี่ลิด พุ่นน่ะเบิ่งดูค่อยมาไกลเด้อเพื่อนๆเอ้ยมาลกกาพุ่นพุ่น โพดโพโม่หมักแตง อุ้ย บ่ลื่นกันดอก วันลื่นกันดอกเท่านี้ยัง ส่งงานอยู่
ปิดจาน
ฮะ แต่ว่าตานี่จะเป็นอะไรฮะนี่ ก็เจ้าเลี้ยงปุ๋ยหลาย
แม่น
โอ้ย ไปไปสลาน <laughs> เอาไปไปพูด เด้อค่ะเด้อมาเด้อมาถอนก้าเด้อเพื่อนๆมาไก่ถิ่นไก่ถาเป็นดำๆแต่เฮ้ย
เออง่ายง่ายง่าย
ฮะ
ง่ายอยู่
ง่ายไปห่มก่อนนะเห็นห่มน้ำเพิ่นพอ เป็นดำๆแต่เฮ้ย
เออง่ายง่ายง่าย
ฮะ
ง่ายอยู่
ง่ายไปห่มก่อนนะเห็นห่มน้ำเพิ่นพอ ว่านี่อยู่นี่
ง่ายขึ้นซื่อๆก็ขึ้น
ก็แต่ว่าใบคือหลายแต่ละเฮ้ย เนาะ ว่าก็เจ้าจองไว้แล้วว่าซั่น โอ้ย ไปไปสลาน <laughs> มึงเนี่ยเพื่อนๆเอ้ยคุณยายไรมาโลกาต่างถิ่นเด้อบัดนี้ เอาแบ่งกะต่อกันละได้เพื่อนๆแบ่งต่อกันละค่ะแบ่งต่อกันเบิดบ้านเมืองเลยโอ้ย มาไกลเถอะเด้อมื้อนี้ค่อยมาไกลเอาน้ำคือหลายแท้สบาดนี่ลิด
ปิดจ้ะ
ฮะ แต่ว่าตานี่จะเป็นอะไรฮะนี่ ก็เจ้าเลี้ยงปุ๋ยหลาย
แม่น
ไปไปอัดคลิปไปก่อนเอาคลิปก่อนเด้อ มาไกลถิ่นไกลสถาน ยายลิศอายุเท่าไหร่
70
สู้สู้ ลงมองดูนี่ ฮะ ห่วยจังว่า ฮะ
บ่มีครับ
ห่วย ว่าอยู่เด้ มาคือ มึงเนี่ยเพื่อนๆเอ้ยคุณยายไรมาโลกาต่างถิ่นเด้อบัดนี้ เอาแบ่งกะต่อกันละได้เพื่อนๆแบ่งต่อกันละค่ะแบ่งต่อกันเบิดมานี่อยู่นี่
ง่ายขึ้นซื่อๆก็ขึ้น
ก็แต่ว่าใบคือหลายแต่ละเฮ้ย เนาะ ว่าก็เจ้าจองไว้แล้วว่าซั่น โอ้ย ไปไปสลาน <laughs> กล้าโพดปุ๋ยแล้วนี่ อันนี้ข้าเจ้าไปเบิดทุกที่ตัวนั้นนะ มึงเนี่ยเพื่อนๆเอ้ยคุณยายไรมาโลกาต่างถิ่นเด้อบัดนี้ เอาแบ่งกะต่อกันละได้เพื่อนๆแบ่งต่อกันละค่ะแบ่งต่อกันเบิดมานี่อยู่นี่
ง่ายขึ้นซื่อๆก็ขึ้น
ก็แต่ว่าใบคือหลายแต่ละเฮ้ย เนาะ ว่าก็เจ้าจองไว้แล้วว่าซั่น
มันจะเดินไปไหน
จักแล้ว อัน ยี่นี่พานย่างกับย่างน้ำนานี่นี่แหละ เขาลงอันนั้นมันซื่อๆเนาะ ไปยังชุดหมายอยากมาห่มเด้เขาเจ้าถุงมือก็วาง เอาไปไปพูด เด้อค่ะเด้อมาเด้อมาถอนกล้าเด้อเพื่อนๆมาไกลถิ่นไกลทางนี่อยู่นี่
ง่ายขึ้นซื่อๆก็ขึ้น
ก็แต่ว่าใบคือหลายแต่ละเฮ้ย เนาะ ว่าเขาเจ้าจองไว้แล้วว่าซั่น ตอกละเมื่อแม่นบ่
เดี๋ยวต่อนี่
เอาบ่ไปตาเทิงบ่
ไปพุ่นละ
ไปไปเอาไปก่อน มาหากินไก่ถิ่นด้วยเพื่อนๆเด้อผลมาลกกา กล้าโพดปุ๋ยแล้วนี่ อันนี้เขาเจ้าไปเบิดทุกที่ตัวนั้นน่ะ โอ้ย ไปไปสลาน <laughs> หลานไผ่พายางกับย่างอย่างเดียวได้ยอะไรก็ได้ เออ พุ่นน่ะเบิ่งดูคอยมาไกลเด้อเพื่อนๆเอ้ยมาลกกาพุ่นพุ่น โพดโพม่วงหมักแตง ไปไปอัดคลิปไปก่อนเอาคลิปก่อนเด้อ มาไกลถิ่นไกลสถาน ยายลิศอายุเท่าไหร่
70
สู้สู้ ลุยลุยพนักงานลุย มาถอนกล้าไก่ทบาทเนี่ยโอ้ยคุณยายไร เอาคือคักในน้ำคลองเขาเจ้าวะ โอ้ย ไปไปสลาน <laughs> เขาลงอันนั้นมันซื่อๆเนาะ ไปยังชุดหมายอยากมาห่มเด้เขาเจ้าถุงมือก็วาง ไปไปอัดคลิปไปก่อนเอาคลิปก่อนเด้อ มาไกลถิ่นไกลสถาน ยายลิศอายุเท่าไหร่
70
สู้สู้ ลุยลุยพนักงานลุย เข้าห่มพนักนี่เฮา พวกนี้พนักกาเพื่อนๆ แต่ว่าหากสั้นอยู่เนาะเบิ่งเนาะ กล้าโพดปุ๋ยแล้วนี่ อันนี้เขาเจ้าไปเบิดทุกที่ตัวนั้นน่ะ โอ้ย ไปไปสลาน <laughs>
ปิดจ้ะ
ฮะ แต่ว่าตานี่จะเป็นอะไรฮะนี่ ก็เจ้าเลี้ยงปุ๋ยหลาย
แม่น
ไปทั่วที่ทั่วแดนเด้อคุณยายไรนี่ ลงมองดูนี่ ฮะ ห่วยจังว่า ฮะ
บ่มีครับ
ห่วย ว่าอยู่เด้ มาก็ มึงเนี่ยเพื่อนๆเอ้ยคุณยายไรมาลกกาต่างถิ่นเด้อบัดนี้ เอาแบ่งกะต่อกันละได้เพื่อนๆแบ่งต่อกันละค่ะแบ่งต่อกันเบิด
ปิดจ้ะ
ฮะ แต่ว่าตานี่จะเป็นอะไรฮะนี่ ก็เจ้าเลี้ยงปุ๋ยหลาย กล้าโพดปุ๋ยแล้วนี่ อันนี้เขาเจ้าไปเบิดทุกที่ตัวนั้นน่ะ หลานไผ่พายางกับย่างอย่างเดียวได้อะไรก็ได้ เออ